สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุชชี่ค่ะพามาเส้นแถวนี้ย่านอะไรนะศรีนครโรงเรียนศรีนครซอยที่มันตรงไปไดอาน่า อะเห็นโคโคนัทข้างหลังไหมบริการดีนะล้างดีมากอุ้ย <laughs> อ่ะวันนี้จะพามา The Chef by Chef Jeab ค่ะซึ่งถ้าเกิดใครที่เคยติดตามดูแล้วเนี่ยจะเคยเห็นแล้วว่านุชชี่เคยพาไปแล้วแต่วันนี้ค่ะอัปเดต เชฟเจี๊ยบย้ายร้านใหม่ มาย่านศรีนครซอย ใกล้ๆคลองที่ตรงไปกับไดอาน่าเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศร้านใหม่ว่าเป็นยังไง อาหารหน้าตายังไงก็อาหารเช้าอาหารกลางวันพิซซ่าสเต็กมาที่นี่ครบค่ะที่นั่งสบายไปดูบรรยากาศกัน The Chef by Chef Jeab ย้ายที่ใหม่ ข้าวผัดข้าวกะเพราข้าวเครื่องแกงข้าวทอดกระเทียมขมิ้นปลาทอดอู้สลัด อุ้ยมีสลัดแซลมอนด้วยสลัดทูน่าก็น่ากินพิซซ่า พิซซ่าจำได้ไหมครั้งที่แล้วมากินพิซซ่าสี่หน้าในถาดเดียวกันเออยังมีนะจ๊ะสปาเกตตี้คาโบนาร่าอร่อยมากนุชชี่จำได้อุ้ยเครื่องดื่มก็มี เลิศเลิศเลิศเฮ้ยเบอร์เกอร์ก็มีอ่ะสเต็กมีออมเล็ตด้วยเดี๋ยวนะคะ The Chef by Chef Jeab เพิ่มเมนูอีสานค่ะทุกคนค่ะส้มตำปูส้มตำปลาร้าตำซั่วตำถั่วส้มตำเค็มไข่เค็มก็มียำคอหมูย่างข้าวเหนียวเฮ้ยเลิศมีข้าวคลุกกะปิด้วยอุ้ยตายแล้วตายแล้วเลือกไม่ถูกเลยอุ้ยมีข้าวผัดปลาทูพริกสดด้วย ปลาทูพริกสดอุ้ย ไม่เคยกินอ่ะปลาทูพริกสดงงเลยอ่ะปีกไก่ทอดน้ำปลาคั่วกลิ้งแกงส้มน่ากินไปหมดเลย เลือกไม่ถูกเมนูเยอะขนาดนี้เลือกไม่ถูกเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่านุชชี่กินอะไรบ้าง มาแล้วค่ะเต็มโต๊ะทั้งพิซซ่าเอ่ยสเต็กเอ่ยส้มตำจ้าแล้วดูดูข้าวข้าวพริกอะไรนะปลาทูพริกสดอุ้ยผัดไทย กุ้งตัวใหญ่มาก แล้วทุกคนดูนี้ อันนี้คือโรตีนะคะ โรตี chicken roll นะคะ เป็นโรตีแล้วก็มีไก่เนาะ ดูดิ เห็นไหมบอกเลยว่าเชฟเจี๊ยบมากจัดจานน่ารักจัดจานสวย เชื่อนุชยัง มากินมาอุดหนุนก็ได้นะคะ ไปค่ะ เราไปคุยกับเชฟเจี๊ยบกันดีกว่า ว่าตอนนี้เชฟเจี๊ยบย้ายมาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมั่ง สวัสดีเชฟเจี๊ยบนะคะ วันนี้เราอยู่กับเชฟเจี๊ยบอัปเดตย้ายร้านใหม่ เดี๋ยวให้เชฟเจี๊ยบบอกพิกัด
อยู่ตรงอ่าตรงข้ามขนมจีนคลองเตยอะค่ะ ถ้าเกิดมามาทางเส้นโชคดีแต่เตรียมอะ
อืม
เลยมาประมาณห้าร้อยเมตร
อืม
ค่ะ
แต่เกิดทางไดนาเนาะพูดง่ายซอยที่ตรงข้ามไดนาก็ได้เนาะมันจะมีซอยอยู่ที่เลียบคลองเข้ามาขี่ตรงมาเรื่อยๆร้านอยู่ขวามือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังไงไปดูแผนที่ได้นุชแอบเห็นแล้วในเพจ The Chef by Chef เจี๊ยบบอกไว้อย่างชัดเจนมาง่ายแมปมาได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ลงในเพจแล้ว
แต่วันนี้ค่ะนุชเห็นเมนูใหม่เชฟเจี๊ยบแนะนำเมนูใหม่นอกจากอาหารแนวพิซซ่าฟิวชั่นของเราสีหน้าแล้ว เนี่ยพิซซ่าแล้วใช่ไหมสเต็กอร่อยอยู่แล้วอันนี้โรตี
โรตี chicken roll
แบบ เออแล้วก็วันนี้ค่ะแอบเห็นอาหารอีสานค่ะ
ค่ะก็มีเป็นอาหารอีสานนะคะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีอาหารไทยแล้วก็มีอาหารจานเดียวเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีถ้าเกิดอาหารอีสานก็จะเป็นพวกส้มตำไทยตำปูปลาร้า
อ่า
แล้วก็มีเป็นคอหมูย่างเสือร้องไห้น้ำตกหมูมีครบเลยค่ะแล้วเกิดอาหารจานเดียวก็จะมีเป็นผัดไทยกุ้งเพิ่มขึ้นมาข้าวคลุกกะปิ ข้าวผัดพริกปลาทู
อู้นุกก็แอบสงสัยเมื่อกี้ตอนระหว่างรออาหารเราก็อ่านเอ้ยข้าวผัดพริกปลาทูเป็นยังไงอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
แล้วแบบสไตล์ของเชฟเจี๊ยบเอกลักษณ์คงเดิมค่ะจัดจานน่ารักเหมือนเดิมน่ารักอ่ะเก๋ๆอ่ะยังไงฝาก
ค่ะ
The Chef by Chef เจี๊ยบด้วยนะคะย้ายที่ใหม่แล้วตามมาเลยที่นั่งสะดวกสบายโต๊ะเยอะสามารถจองคิวผ่านเพจมาก่อนได้เลยนะคะเพจร้านจองคิวมาได้เลยเพราะว่าคนเยอะนะบอกให้เหตุผลที่ต้องย้ายเพราะอะไรไหมล้นร้านค่ะนึกผ่านไปทีไรคนเต็มตลอดเลยวันนี้เราย้ายแล้วมีที่นั่งสะดวกสบายหลายมุมหลายโต๊ะให้เลือกจะมาเป็นคู่มาเดี่ยวมาเป็นครอบครัวกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ เชฟเจี๊ยบพร้อมค่ะ มากันนะคะค่อยมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ